คุณก็บอกว่าจะออกมายังไงนะก้าวไกลทั้งหมดจะออกมายังไงนะ
ออกมายืนยันในอำนาจอธิปไตยของรัฐสภา
เขาก็รวบคุณหมดเลย
ก็ลองดู
สู้ไหม
สู้ด้วยสันติวิธีไม่มีการจับอาวุธแต่ก็ลองดูว่าจะกล้าทำอย่างนั้นหรือเปล่าถ้า ทุกคนรวบรวมและยืนยันว่าอำนาจที่ชอบธรรมคืออำนาจที่อยู่จากประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งครับ
ในทางการเมือง
ครับ
ทุกประเทศทั่วโลกมีพรรคการเมืองที่มีคนละขั้วแนวความคิด
ครับ
ในหลายสังคมก็มีคนละขั้วของแนวความคิด
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้คือเรื่องจริง
ถูกต้องครับ
คุณพิธาเป็นแนวนี้แต่คุณต้องยอมรับว่ามีคนจำนวนมากที่เห็นต่างกับคุณ
ถูกครับ
อย่างชัดเจน
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ปัญหาที่ผมจะถามก็คือ ก้าวไกล
ครับ
นำเสนอนโยบายเร็วไปไหม
ครับ
ไกลไปไหม
ครับ
สุดโต่งไปไหม
ครับ
สุดขั้วไปไหม
ครับ โอเคนะครับครับขอบคุณพี่ยุทธครับพี่ยุทธก็ถามผมตรงๆนะครับผมก็ต้องตอบตรงๆว่าในความคิดของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองซ้ายการเมืองขวาการเมืองของขั้วอนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยมอีกต่อไป
อืม อืม
ตอนนี้มันเป็นเรื่องของคน 1% กับของ 99% มันไม่ใช่อย่างนี้กับอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้กับอย่างนี้นะครับ
อืม คือยังไงหนึ่งอย่างนี้
คือคน 1% ข้างบนกับ 99% ที่เหลือนะครับความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นคนที่กดขี่ในสังคมเนี่ยเขาก็จะเข้าใจครับว่าคำถามที่บอกว่ามันเร็วไปไหม แรงไปไหม
อืม
สุดโต่งไปไหม
อืม
เขาจะรู้สึกว่ามันช้าเกินไปครับกับความเหลื่อมล้ำของที่ดินที่ 1% ของคนในประเทศไทยเป็นเจ้าของที่ดิน 79% เขาจะรู้สึกว่ามันสุดโต่งเกินไปครับกับอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ที่มันใหญ่เท่ากับญี่ปุ่นแต่เรามีอยู่7เจ้าญี่ปุ่นมีอยู่
อืม
40,000 เจ้า
อืม
เขาจะรู้สึกว่ามันสุดโต่งเกินไปครับที่ 5% ของบริษัทในประเทศไทยเป็นคนที่ผลิต GDP อยู่ 85% เมื่อวานแบงก์ชาติเพิ่งออกมา
อืม
พวกนี้นี่ต่างหากที่มันอยู่เนี่ยสะสม ในการเมืองไทยมาเป็นเวลานานแล้วเขารู้สึกว่ามันช้าเกินไป น้อยเกินไป
อืม
สายเกินไป
อืม
คนที่อยู่ข้างบน 1% เป็นคนที่เขานั่งทับคนอื่นอยู่ก็รู้สึกว่ามันสบายสบาย
อันนี้คุณพูดถึงแนว
ใครจะอยากจะมาเปลี่ยนรู้สึกว่ามันช้ามันนานแต่คนที่โดนนั่งกดทับอยู่
อันนี้คุณพูดถึงแนวคิดเศรษฐกิจ
และการเมือง
ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นแหละ
และการเมืองและสาธารณสุข ถูกต้องอ่ะถูกต้อง
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องถามคุณตรงๆคือคุณหาเสียงคุณจะพูดถึงว่าของเรามี7เจ้าสุรา
ครับ
เหล้าเบียร์
ครับ
ญี่ปุ่น
40,000 ครับ
40,000 เจ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือการกระจาย
กระจายโอกาสสิทธิในการทำมาหากิน
ธุรกิจ เพราะฉะนั้นเอาทางปฏิบัติ ก้าวไกลเป็นรัฐบาล
ครับ
คุณจะทำอะไร
แก้ไขกฎกระทรวงการคลังไม่ให้มีกฎหมายกีดกันการค้าในอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นทุนจดทะเบียน
อืม
หรือแรงม้าการผลิต
อืม คือเปิดเลย
เพราะว่าไม่ต้องใช้กฎหมายมันเป็นกฎกระทรวงกฎกระทรวงรัฐมนตรีมีสิทธิ์
คือมันสู้กันมาในช่วงสภาที่ผ่านมายกหนึ่ง
แล้วก็แพ้ไป 2คะแนน
สุดท้ายรัฐบาลออกมาเอง
ถูกต้อง
ดักหน้า
ถูกต้อง
แก้ประกาศเรื่องกฎกระทรวงไอ้เรื่องสรรพสามิตที่ว่านี้เนี่ย
ถูกต้อง
ถูกไหม
ถูกครับ
แต่คุณพิธาบอกจริงๆมันก็กักอยู่
มันคือการลดกำแพงกำแพงหนึ่งและเพิ่มกำแพงใหม่ขึ้นมา
คือมันก็เหมือนกับว่าไม่มีแล้วนะแต่มันยาก
ถูกต้อง
เบียร์ต้องเท่าไหร่ยังไงซึ่งมันไม่สามารถจะทำได้ด้วยกำลัง
ทุนจดทะเบียนต้อง10 ล้านขึ้นไป
อืม
ซึ่งคนที่ทำคราฟต์เบียร์อย่างเท่าพิภพ
อืม
ก็คงไม่สามารถที่จะมีเงิน
อืม
10 ล้านที่จะทำเป็นทุนจดทะเบียน
แล้วคุณหวังจะเห็นว่า ทุนใหญ่ๆซึ่งเหล้าเบียร์ถือว่าเป็นทุนใหญ่ของประเทศนี้นะ
400,000 ล้านบาทครับ เป๊ะๆ
400,000 ล้านเขายอมอ่ะ
ก็ต้องพูดคุยกันแล้วก็พูดคุยกันในสภาอย่างที่บอกคราวที่แล้วเราแพ้ไปแค่2เสียง
อืม
ถ้าคุณสรยุทธ์ถามผมเมื่อปี 62 เรื่องแบบนี้นะครับก็อาจจะฟังดูยาก
อืม
แต่4ปีที่ผ่านมาผมคิดว่าสังคมก้าวหน้ามาเยอะพอสมควร
อืมอืม
พรบสุราก้าวหน้าผ่านวาระแรกนั้นก็รู้สึกว่ามีความสุขละ
อืม
วาระ2ไปพูดกันในสภาวาระ3แพ้ไป2คะแนน
อืม อืม
แล้วจริงๆมีการปรับตัว ของกรมสรรพสามิตอย่างที่คุณสรยุทธ์พูดไปจริงๆ
อืม อืม
แต่ยังไงอย่างดีก็ตามเมื่อไปถามคนใน วงการที่เขาปฏิบัติอยู่มันเหมือนลดกำแพงหนึ่งแล้วเพิ่มกำแพงใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็คงต้องปลดล็อกตรงนี้เพิ่มผู้ผลิตไม่ได้เพิ่มผู้ดื่มด้วยคนที่กังวลนะครับถ้าเป็นทุนใหญ่ที่รู้สึกกังวลว่าจะโดนคุกคามอย่างที่เมื่อกี้คุณสรยุทธ์ถามเนาะ
ว่าคุณคุกคามเขาแล้ว
เฉลี่ยของออสเตรเลียพอผ่านกฎหมายสุราเสรีแบบนี้นะครับ
ก้าวหน้าแบบนี้เขาเรียกสุราเสรีอ่ะ
สุราก้าวหน้าแบบนี้เนี่ยนะครับ Market Share ของเจ้าใหญ่หายไปแค่ 5% 5% นั่นมันก็คือ 3-4 หมื่นล้านบาทแต่ 3-4 หมื่นล้านบาทที่ไปอยู่ในมือของเกษตรกรกับ 3-4 ล้านที่อยู่ในมือของเจ้าสัวเนี่ยมันต่างกันเยอะ 30,000-40,000 ล้านนี่คือการลืมตาอ้าปากกินดีอยู่ดีเศรษฐกิจ ชุมชนที่หมุนขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลมากเกินไปครับว่า
ในทุนก็ไม่ต้องไปกังวลขนาดนั้น
พอสุราก้าวหน้าผ่าน ถ้าเราดูตัวอย่างใช่ใช่เพราะว่า
เพราะก็จะเข้ามากินส่วนแบ่งไม่ได้หรอกมันก็จะกลายเป็นลักษณะย่อย
แล้วผมคิดว่า win-win ด้วยถ้าผมเป็นเจ้าสัวเนี่ยผมอาจจะไม่ต้องคิดว่าจะต้องมีสินค้าอะไรใหม่ๆผมแค่ไปลงทุนอย่างยุติธรรมกับธุรกิจที่มันอยู่ในแต่ละจังหวัดไปแล้วเลยด้วยซ้ำไป
คุณพิธาเคยรู้ในอดีตไหม
business development คุณไม่ต้องมี
เคยมีความพยายามทำแบบนี้
สุราพื้นบ้าน OTOP
แล้วก็ปรากฏว่าถึงเวลา เขาก็ไปดำเนินการดั้มราคาสู้
อืม
ดั้มราคาขาดทุนเลย
อืม
ดั้มราคาขาดทุนให้คุณเจ๊ง
อืม
พอคุณเจ๊งสุดปุ๊บฉันก็กลับมาปกติ
คือในอดีตเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับสุรา
เอาคุณจะแก้ยังไง อันนี้เป็นกลไกที่คุณทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ
เรื่องเกี่ยวกับสุราเดี๋ยวก่อนผมคิดอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเห็นต่างจากคำถาม
อืม
นะครับด้วยความเคารพแล้วเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายว่าคืออะไรนะครับในอดีตก็คือมีรัฐบาลพยายามจะทำเรื่องเกี่ยวกับสุราพื้นบ้านนะครับมีการจัดโอท็อป
อืม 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 อืม
ตอนนี้ 20 ปีผ่านไปบริบทของการกินดื่มมันต่างกัน
อืม
ตอนนี้มันเป็นเรื่องของคราฟต์เบียร์นะครับตอนนี้มันเป็นเรื่องของจินที่กินง่ายๆและผสมรสลิ้นจี่นิดนึงเหมือนอย่างที่คุณหาได้ในร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแข่งกันด้วยราคาครับ คนที่ไปกินคราฟต์เบียร์เขายอมจ่ายแพงกว่า เพราะความคราฟต์เพราะความสร้างสรรค์เพราะความหายากเพราะความที่เราเอามังคุดใส่เข้าไปในเบียร์ของนครศรีธรรมราชมันคือคนละตลาดกันเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณสรยุทธ์บอกว่า
โลก มันเป็นการแข่งกันแบบนั้น
โลกมันเปลี่ยนไปเพราะคุณบอกว่าเฮ้ยโดนเขาดั้มราคาแข่ง
ไม่ใช่แข่งเหล้าขาวแบบนั้น
ซึ่งอันนั้นเนี่ยจริงๆอันตรายอันที่หนึ่งเพราะว่าการที่จะกินแอลกอฮอล์ก็จะเยอะขึ้นอันที่สองผมไม่แน่ใจว่าผมทำอะไรเขาไม่ได้
อืม
เพราะมันมี anti dumping law อยู่ว่าการกำหนดราคาของกระทรวงพาณิชย์
อืม
ว่าสินค้าจะดัมได้เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แน่นอนแต่ก่อนอาจจะทำงานได้ไม่ค่อยได้เพราะคณะกรรมการควบคุมราคาสินค้าพวกนี้ส่วนใหญ่แล้ว
อืมอืม อืม
เป็นคนของคนที่บริษัทต่างๆส่งเข้ามาเอกชนส่งเข้ามาเขาก็ต้องทำให้เพื่อเอกชน
อืม อืม อืม
แต่เขาก็ไม่ได้คุ้มครองผู้บริโภค
อืม
แต่ถ้าเกิดพวกเราเป็นรัฐบาลเนี่ยก็คงต้องตรงไปตรงมาคณะกรรมการก็ต้องไปดูกันว่าสัดส่วนได้หรือไม่และมีผลที่มาจากผู้คุ้มครองผู้บริโภคเท่าไหร่มีประชาชนเท่าไหร่ไม่ใช่ที่เป็นคนของนักธุรกิจอย่างเดียว
ก้าวไกล ต้องทำลักษณะแบบนี้เนี่ยซึ่งมันจะเข้าไป เหมือนกับ ผ่าตัดเลยนะ
ครับผมคิดว่าสถานการณ์
ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะ
ประเทศไทยตอนนี้นี่กินพาราเซตามอลอย่างเดียวคงจะยากอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยว
ใช่ไหม แต่ละนโยบายเนี่ย
ครับ
เช่น กองทัพ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ครับ
อันนี้ผมคิดว่ามันก็ว่ากันไป
ครับ
มันจะอยู่ที่ว่าใครช้าใครเร็วแต่ในคุณพิธาคุณเข้ามาคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณประกาศชัดเลยใช่ไหมตัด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  จริงเหรอ
ผมตอบคุณสรยุทธ์อย่างนี้สำหรับคนที่ บอกว่าความมั่นคงยังสำคัญเนาะถ้าผมเฟรมคำถามคุณสรยุทธ์ถูกก็คือว่ามันยังมีคนนะที่เขาคิดว่าความมั่นคงมันยังสำคัญคุณดูรัสเซียยูเครนสิ
อืม
ถ้าเกิดคุณกองทัพไม่มีอาวุธเนี่ยใครใครเข้ามาลุกรานเราลำบากผมจะอธิบายให้ฟังว่าเมื่อเราปฏิรูปกองทัพเมื่อไหร่กองทัพที่เป็นมืออาชีพ
อืมอืม
กองทัพที่ smart นะครับกองทัพที่สามารถที่จะมีงบประมาณส่วนหนึ่ง
อืม
ไปสู้กับภัยความคุกคามแบบใหม่ๆจะทำให้คุณมั่นใจในความมั่นคงของประเทศมากขึ้นมีคนเคยบอกผมครับว่าจำนวนของพลทหารเยอะเท่าไหร่แสดงว่ากองทัพนั้นอ่อนแอมากเท่านั้น
อืม
เพราะว่าคุณจะไม่มีงบประมาณไปอัปเกรดเทคโนโลยีคุณในกองทัพภัยความมั่นคงแล้วก็ภัยทางเศรษฐกิจที่เมื่อกี้พี่ยุทธเป็นคนถามขึ้นมาเอง
เออ เออ
สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันมากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นะครับมันคือภัยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันคือภัยเรื่องเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่
อืม อืม
มันคือภัยเรื่องเกี่ยวกับสังคมสูงวัย
อืม
มันคือภัยเรื่องเกี่ยวกับ digital disruption ที่จะกำลังมาแย่งงานคนไทย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้างบประมาณไปอยู่ที่ตรงนี้มากเกินไปในการทหารที่ล้าหลังไม่ใช่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเราจะไม่มีงบประมาณในการที่จะมาดูแลความท้าทายใหม่ๆอย่างเช่น
อืม
PM 2.5 อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ pandemic
คือกำลังบอกเรื่องอื่นก็เป็นความมั่นคง
ก็เป็นความมั่นคงที่สำคัญพอๆกับเศรษฐกิจและเรื่องแบบ
ผมกำลังบอกได้ไหมว่าคุณพิธาก้าวไกลกำลังเสนอโมเดลของการนอกจากเช็คบิลลบล้างแล้วคือสร้างระบบที่จะป้องกันรัฐประหารถ้าผมปฏิวัติขึ้นมาจริงๆคุณพิธาทำไง
เตรียมนะครับเตรียมที่จะเอาสสไปยืนอยู่ที่หน้ารัฐสภากับเขา
เขารวบคุณพิธาเลยเอาไอ้โม่งคลุมหัวเอาปืนคลุมเอาไปไว้ค่ายทหารต่างๆคุณจะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะเสียงดังปั้งเขาให้
ผมเคยมีประสบการณ์ครับ
คุณเคยได้ยินใช่ไหมคนที่ถูกจับอ่ะ
ผมเคยมีประสบการณ์ครับ
คุณยังไม่เคยมี
ปี49ครับ
49ตอนนั้นรัฐบาลคุณทักษิณ
ครับผมอยู่อเมริกาครับผมบินกลับมาพ่อผมเสีย19กันยายน2549ผมอยู่กับนายกทักษิณที่นิวยอร์กครับผมบินกลับมาที่กองทัพครับงานศพ คุณพ่อคืนแรกผมไปไม่ได้ครับเพราะว่ายังอยู่ในกองทัพอากาศครับ
ไม่ ตอนนั้นคุณอยู่อเมริกาคุณทักษิณ
ผมเรียนหนังสือที่บอสตัน
ไปประชุมที่นิวยอร์ก
คุณทักษิณไปประชุม UN กับคุณปานปรีกับดรสุรเกียรติเสถียรไทยที่เตรียมเป็นเลขา
ใช่ใช่ใช่
UN ตอนนั้นพ่อผมเสีย 19 กันยาผมบินมาที่นิวยอร์ก CNN รถถังออกผมบินกลับมากับนายกทักษิณส่งที่ลอนดอนกลับมาที่กองทัพอากาศทหารขึ้นมาเต็มถนน
คุณทักษิณเนี่ยอยู่ลอนดอนถูกไหม
ถูกครับ
แต่ตัวคุณกลับมาเพราะงานศพคุณพ่อ
ผมกลับมาเพราะงานพ่อคืนแรกผมไปไม่ได้เขาลื้อคอมผมเขาทำผมทุกอย่าง
แปลว่าตอนนั้นคุณ ไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับรัฐบาลคุณทักษิณนะ
งานศพพ่อผม ผมทำงานให้ดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ในฐานะข้าราชการการเมืองตอนนั้น
อ๋อ
ครับแล้
ไปทำงานแล้วตอนนั้น
วผมไม่มีเงินไปจ่ายงานศพคุณพ่อผมเพราะโดน freeze account ผมไปที่ธนาคารชื่อ Standard Chartered ที่ทองหล่อจะเอาเงินออกมาไปจ่ายงานศพพ่อที่วัดท่านทองผมยังเอาเงินออกมาไม่ได้เลย
ไม่เอาอีกที คุณขึ้นเครื่องบินมาลงนี่ข้อมูลใหม่ผมไม่รู้
อ๋อครับครับพี่ใช่ครับ
น่าตื่นเต้น
ครับ
คือเคยแล้ว
ครับ
เคยเป็นคนของ พูดกันตอนนั้นเขาเรียกคนของระบอบทักษิณ
ไทยรักไทยครับรัฐบาลไทยรักไทย
รัฐบาลคุณกลับมาถึงปุ๊บคุณบล็อกถูกบล็อกแล้วคุณไปไหน
อยู่ที่กองทัพอากาศครับ
ควบคุมตัวอยู่
ครับ
แล้วนานไหม
จำได้นั่นก็2549เนาะแต่ผมจำได้ว่าผมไปงานศพพ่อไม่ทัน ในวันที่ 1กับวันที่2ไปไม่ทัน
หรือถูกควบคุมตัว
อยู่ที่นั่นกว่าจะได้กลับบ้านกว่าจะได้อะไรและคนที่อยู่ในงานนั้นด้วยก็คือคุณปานปีซึ่งเป็นลูกเขยนาชาติครับโดนรสช.จี
ดร. ปานปรี
เขาก็อยู่กับผมตอนนั้น
เขาก็บอกประสบการณ์ว่าสมัยนาชาติเขาเคยอยู่
จะทำให้ผมเบาใจลงนะอันหนึ่งก็คือเสียใจที่พ่อเสียชีวิตไม่ได้ลาอันที่สองก็กังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ดร.ปานปีอยู่ในเครื่องบินด้วยแล้วแกมีประสบการณ์
แกก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอก
แกก็เลยบอก มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นมันไม่ใช่แค่โดนควบคุมตัวนะมันโดนควบคุมการเงินด้วย 2-3 เดือนที่ผมหาเงินมาใช้งานศพคุณพ่อไม่ได้ตาด้วย
อันนี้พูดกันซีเรียส
ครับพี่
คุณต้องยอมรับว่าในสังคม
ครับ
มีคนสองกลุ่ม
ครับ
คนกลางกลางมี ผมพูดถึงประเด็นเรื่องสถาบัน
อ๋อโอเค
คนไปทางแบบก้าวหน้ามี
อืม
สุดขั้วก็มี
อืม
ที่กำลังถูกดำเนินคดี
อืม
คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่ง
อืม
คนที่ไปทางอีกทางหนึ่งที่ถูกเรียกว่าขวาสุดก็มี
อืม
ประสบการณ์ทางการเมืองและสังคมไทย
อืม
ประเด็นนี้ อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงขึ้นในสังคม
อืม
ได้
อืม
การชุมนุม
อืม
การเคลื่อนไหว และจะเป็นเงื่อนไขอะไรอีกมากมาย
อืม
ก้าวไกลไม่กลัว
ผมคิดว่านอกจากจะไม่กลัวและการข้อเสนอของผมในการแก้ปัญหาเอาออกจากท้องถนนซึ่งท้องถนนยังมีสิทธิ์อยู่แต่เอาเข้ามาพูดคุยกันในสภาอย่างมีวุฒิภาวะมีพื้นที่ปลอดภัยในการพูดคุยกันจะลดความรุนแรงและลดความเห็นต่างทางความขัดแย้งได้ดีกว่า อย่าลืมนะครับว่าระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีอยู่หลายประเทศทั่วโลกนะครับแล้วเขาก็ผ่านอะไรแบบนี้มาเหมือนกันคุณต้องยอมรับว่าความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วมันมีความจริงอันน่ากระอักกระอ่วนใจที่เกิดขึ้นที่แม้แต่ปี 62 ผมเชื่อว่าถ้าผมมาออกรายการนี้กับคุณสรยุทธ์เราไม่พูดเรื่องนี้กัน แต่ผ่านมา 4 ปี ตอนนี้คุณสรยุทธ์เอามาถามในเวทีดีเบตด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นว่าสังคมมันก้าวหน้าไปได้พอสมควร แล้วเมื่อคนที่เป็นคนที่ควรที่จะพูดเรื่องนี้พูดแทนราษฎร เป็นคนที่พูดแทนราษฎรขึ้นมา อยู่ในระบบรัฐสภาที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาความขัดแย้งของประเทศ โดยเฉพาะ มีข้อบังคับ มีการพูดอย่างมีวุฒิภาวะ มีการอัดวิดีโอไว้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ ที่จะทำให้ลดความขัดแย้งมากขึ้น เพราะมีคนพูดแทนที่ความรุนแรงบนท้องถนนเกิดขึ้น เพราะเขาตั้งคำถามไม่มีคำตอบ พอเขาถามอีกทีหนึ่งก็โดนด่าว่าชังชาติ พอเขาตะโกนคุณก็เอาความรุนแรงไปยัดใส่เขาไม่ว่าจะในรูปแบบของคดีหรือยิงใส่ตาเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเริ่มไปอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียแล้วเราก็จะหาฉันทามติใหม่
แต่คุณพิธาต้องไม่ลืมว่า
ในความปกติใหม่ไม่ได้
มีอีกข้างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ พร้อมจะขึ้นมาอีกด้านหนึ่ง
ครับ เมื่อกี้ผมก็เรียน
คือบางคนอาจจะมองว่า ก็ให้อยู่แบบนี้ไปดำเนินการไปตามระบบ แต่ว่าถ้าเกิดไปจุดประกายขึ้นมาเหมือนกับการทำให้สังคมสองฝ่าย ขึ้นมาปะทะกัน
เมื่อกี้ผมก็เรียนคุณสรยุทธ์แล้วนะครับว่าผมจะไม่โดดเดี่ยวในการแก้ไขม.112 เพราะก็มีตัวแทนของราษฎรที่อาจจะเห็น ต่างจากผม เข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร แล้วก็คงจะยื่นประกบกันในรัฐสภา แล้วเราก็คงจะอภิปรายกันเป็นวันๆแล้วเราก็คงจะตั้งกรรมาธิการร่วมกัน ว่าอะไรควรจะแก้ไขอะไรควรจะไม่แก้ไข ท่านเสรีพิสุทธิ์ก็มีข้อคิดเห็นอีกแบบหนึ่งผมก็มีความคิดเห็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่เวลาไปดีเบตซึ่งผมไม่อยากจะพูดชื่อเพราะเป็นมารยาททางการเมืองก็บอกว่าปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้ ก็ไปจัดการกันในนั้น หรือใครบอกว่า 15 ปีต่ำไปต้องเป็น 25 ปี ก็มีคนพูดอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปคุยกันในรัฐสภา เป็นการหาฉันทามติใหม่ในความปกติใหม่ของสังคมไทย ไม่ว่าคุณจะคิดแบบนี้ หรือคุณจะแบบนี้ คุณอยากจะเอาประเทศไทยกลับไปเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชผมก็เคยได้ยินในเวที หรืออยากจะทำให้เป็นระบบที่เป็นประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่เป็นระบบแบบนั้นจริง ๆ ที่พระราชอำนาจ และพระราชฐานะของพระองค์ถูกวางอย่างประณีตอยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ และไม่มีใครดึงพระองค์ท่านลงมาทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมือง หรือทำให้คน ต้องติดคุกเป็นจำนวนมาก อย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่อายุต่ำกว่า 17 เกือบ100 คน นี่คือลูกผมในอีก10 ปีข้างหน้าที่มันผมไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้เนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของคนรุ่นใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมาในประเทศไทยกับความสัมพันธ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ดีขึ้นหรือแย่ลงกันแน่
คุณคิดว่าประเทศนี้พร้อมที่จะเกิดการถกเถียงกัน
ผมคิดว่าประเทศไทยจะพร้อมไม่พร้อมในหลาย ๆ เรื่องแต่
คุณต้องเคารพความเห็นอีกฝากฝั่งหนึ่งนะ
ซึ่งในรัฐสภานั้นคือหน้าที่ของรัฐสภาเลย
แต่มันจะเกิดขึ้นมาเป็นอะไรต่างๆซึ่ง เรื่องที่แข็งแรงที่สุดของสังคมไทย
อืม
ก็คือประเด็นนี้
อืมใช่
คุณพิธาต้องยอมรับถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
ซึ่งจะมีคนจำนวนหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ไม่น้อย
ถูกต้อง
เราอาจจะเห็นปรากฏการณ์ของอีกฝากฝั่งหนึ่ง
ถูกต้อง
แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออก
ถูกต้องซึ่งอันนี้เนี่ยคือการทดสอบความเข้มแข็งของระบบประชาธิปไตยไทยเลย ประชาธิปไตยก็คือการเข้าคูหาเลือกตั้งหนึ่งอันที่สองก็คือการควบคุมวาระทางสังคมนะครับการที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงบนท้องถนนเพื่อที่จะให้เกิดการควบคุมวาระทางสังคมควบคู่ไปกับการเลือกตั้งด้วยทางฝั่งตรงกันข้ามถ้ามันจะต้องมีเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นมันอยู่ที่ว่าเรามีความอดทนอดกลั้นกับความคิดเห็นต่างมากขนาดไหนแล้วเราพร้อมที่จะเรียนรู้บทเรียนนะครับกับการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นปี 53 ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัฐประหารทศวรรษที่สูญหายจาก 49 แล้วก็ 57 ด้วยเนี่ยเราพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังถ้าเกิดเราไม่ยอมที่จะเรียนรู้มันก็จะย้อนกลับไปอีกหลายปีนะถ้าเกิดจะเอาให้ยาวไปจนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงหนังเรื่องถึงอะไรต่างๆนานาทุกๆทศวรรษตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย10 ขวบ 20 ขวบ 30 ขวบ 40 ขวบ มีเรื่องแบบนี้อยู่โดยตลอดเพราะเราไม่พูดคุยกันแล้วเราจะใช้อำนาจกดอีกความคิดหนึ่งโดยตลอดแต่ถ้าเกิดเราทำให้ประเทศนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสังคมเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วฟังกันแล้วหาฉันทามติร่วมกัน ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าไม่แน่นะตอนผมอายุ 50มันอาจจะไม่เป็นวงจรเดิมอย่างที่ผมตอน 10 ขวบ 20 ขวบ 30 ขวบ 40 ขวบพฤษภาธมิฬ 35 พฤษภาเลือด 57 อาจจะกลายเป็นพฤษภาแห่งความหวังในปี 66 ผ่านการเลือกตั้งก็ได้
มั่นใจ
ก็ต้องมั่นใจ
ในสังคมนี้
เรามีทางเลือกอื่นครับ
ใช่ไหมฮะ
ไม่มีทางเลือกอื่นครับ
ไม่เร็วไป
ไม่เร็วไปอาจจะช้าเกินไป